สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ได้พี่น้อง กุ้งเต้นพี่น้อง เต้นดงเด้งเด้งพี่น้อง กุ้งดิบดงเด้งเด้งเด้ง กุ้งเต้น โอ้ย เต้นนี้ นั่นพี่น้อง ปรุงเลยพี่น้อง กุ้งเต้นสด ซ้ำหนึ่ง ซ้ำหนึ่ง เส้นเสียบไป เสียบไป เสียบไป มา โอ้ โดดเบิด โอ้ย ตาย ตายพี่น้อง เครื่องเต้นนี้ เต้นเข้าตาเลย ใส่พริกแล้ว ใส่นี่พี่น้อง ตามด้วยบักเวอร์ โอ้ เต้นน้องเด้งๆ พี่น้องเอ้ย เต้นนี้เบิดแล้ว เต้นนี้เบิดแล้ว เอาพยานผสมซะอีกเปรี้ยงๆ ครับ เวอร์ พี่น้อง โอ้ โดดนี้เบิดแล้ว เวอร์ ใส่ผักรวมพี่น้อง ใส่ลงไปเลย มันสิคุมมันได้ เดี๋ยวมันเต้นนี้ โอ้ ตัวปานนั้นเต้นนี้สิเบิดเหรอ น้ำปลาพี่น้อง น้ำปลา ใส่น้ำปลาหน่อย อะไรที่เข้ม ตามด้วยข้าวคั่วเลยครับพี่น้อง ครับ โอ้ ต้องเต้นนี้ ตัวนี้ พี่น้อง เต้นนี้เบิดเหรอ เอาข้าวคั่วปกกันเลย ครับพี่น้อง คนเลย มันเต้นเข้าตาเลย ตัวใดเต้นออกก่อน ตัวนั้นตายก่อน จะกินก่อนพี่น้อง ตัวใดเต้นก่อน ลองชิมดู จากนั้นพี่น้องเติมปลาหนึ่งไป เตรียมเลยพี่น้อง เสร็จแล้วนะครับ นี่เลยพี่น้อง วางที่ถาดเลย เดี๋ยวเลยพี่น้อง ฮองถาดก่อน สิเต้นหนี ฮองบ่ได้เต้นหนีเบิดเด้ ต้องฮองถาดก่อน ไม่ลองไม่ได้ เต้นหนีหมด พี่น้อง เทเลยครับ ไม่ต้องเก็บหนี เชื่อ เลยแต่นอกกันแบบไม่เพิ่มมันพี่น้อง โอ้ แม่พี่น้อง กุ้งเต้นมาเนี่ย เห็นต้องคัก เฮ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ สัตว์นำกันเด้อพี่น้อง กุ้งเต้น ตัวได้เต้นก่อน ตอนตายก่อน ถามไง ต้องเต้นออก กุ้งเต้นสดๆ พี่น้อง เต้นโด่งเด่งอยู่ เทิงย่างเต้นเข้าตาพร้อมกัน แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง ครับ นี่พี่น้อง ก็มีรสกุ้งเต้น ตัวนี้บ่ตายพี่น้อง ตัวนี้หลายบ่ตาย ดีดงๆ นี่ นี่ดีเข้าตา ไปกินก่อน อื้อหือ ครับ นี่พี่น้อง ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนั้นตาย โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้อง จั่งใดก็ฝากเลยนะครับ กับอ้ายกรพาแซ่บครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจั่งพ้อกันในคลิปหน้าครับผม พี่ก็สวัสดีครับผม